ผมไม่อยากให้พลาดเลยครับ ต้องติดใจแล้วก็ไม่ผิดหวังเหมือนผมแน่นอน พี่ Xiao สำหรับผมเนี่ยจะกลายมาเป็น damage และสุดท้ายน้อง HuTao สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม GenshinImpact กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาช่วยเพื่อนๆ ที่กำลังตัดสินใจว่าจะกดกาชาตัวไหนดี ระหว่าง Albedo Ganyu พี่ Xiao แล้วก็น้อง HuTao โดยในคลิปนี้ผมจะรีวิวสกิลอย่างคร่าวๆ แล้วก็รวดเร็วเลยครับ จากนั้นก็จะมาวิเคราะห์จุดเด่นตัวละคร แล้วก็ตำแหน่งในทีมกันสำหรับ Albedo แล้วก็ Ganyu เนี่ย ผมได้ทำรีวิวสกิลแล้วก็หมู่ดาวฉบับเต็มไปเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หลังจากรีวิวทุกตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท้ายคลิปเรามาตอบคำถามกันครับว่า เราอยากได้ตัวละครตัวไหนไปทำตำแหน่งอะไรในทีมคำตอบของผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับเพื่อนๆก็ได้นะครับ ไม่รอช้าดีกว่า ไปเริ่มกันเลย
Genius? But I don't think I'm any genius.
เรามาเริ่มกันที่ Albedo นะครับ ตัวละครดาบธาตุหินที่เข้ามาอยู่ในเกมแล้วตอนนี้สำหรับสกิล Albedo การโจมตีปกติไม่มีอะไรพิเศษครับ สกิล 2 จะเป็นการสร้างพื้นที่วงกว้างทำ damage ธาตุหิน 1 ทีแรก จากนั้นก็สร้างพื้นที่ทิ้งเอาไว้เป็นวงกว้างมากเลยครับ เมื่อทำ damage ในวงกว้างนั้นไม่ว่าจะเป็น damage อะไร ก็จะกระตุ้นให้เกิดระเบิดที่เรียกว่า Transient Blossom เจ้า damage นี้จะ damage ตามพลังป้องกันของเราครับสำหรับสกิล 3 สกิล ulti จะระเบิดพื้นที่ธาตุหินเป็นวงกว้างครับ แล้วถ้าเราใช้ ulti ในวงของสกิล 2 จะมีการระเบิดเพิ่มเติมต่อเนื่องอีก 7 ครั้งนะครับ มาดูกันที่จุดเด่นตัวละครกันบ้าง Albedo เป็นตัวละครที่มีพลังป้องกันหรือค่า def ที่สูงมากๆเลยครับ นอกจากนี้ตัว Albedo เองยังสามารถทำ damage ได้แรงตามพลังป้องกันตรงนี้ได้อีกด้วยนะครับ จุดเด่นถัดมา Albedo มีสกิลที่รุนแรงครับ แม้จะไม่ได้อยู่ในสนามก็ตาม ด้วยพื้นที่ของเจ้าสกิล 2 ที่มันอยู่ยาวนานถึง 30 วินาทีเนี่ย มันเลยทำให้ Albedo สามารถสร้าง damage ได้อย่างต่อเนื่อง แม้ไม่ได้อยู่ในสนามนะครับ และจุดเด่นสุดท้ายก็คือตัว Albedo เป็นตัวละครที่ปั้นง่ายมากครับ คุ้มค่าแล้วก็ไปได้ทุกที่ เล่นง่ายด้วยนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเช่น อาวุธของ Albedo เนี่ย เราสามารถใช้อาวุธ 3 ดาวแค่นั้นเองครับ ก็สามารถเก่งได้แล้วครับสำหรับ Albedo ตัวนี้ผมบอกเลยว่าแรกๆเนี่ย ผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบธาตุหินครับ เพราะมันเอาไป combo กับธาตุอื่นไม่ได้ ไม่น่าจะเก่ง อะไรอย่างนี้ ตอนแรกผมคิดอย่างนี้ครับ แต่พอได้ใช้งานแล้ว ผมนี่ up สุดเลยครับ พาเลเวลไปสุดหา artifact ให้สุดทำอาวุธให้สุดเลยครับ เพราะว่าตัว Albedo เป็นตัวที่มีประโยชน์กับทีมมากๆครับ แล้ว damage ที่คิดว่าแบบมันจะน้อยเนี่ย มันรุนแรงมากๆครับ เป็นหลักหมื่นเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ไม่แขว่งด้วย เพราะมันแรงตาม def ถัดมาเป็นเรื่องของตำแหน่งแล้วก็การเล่นตัวละครนี้ Albedo เหมาะที่จะเป็น damage รองที่สุดเลยครับ ที่สุดแบบที่สุดจริงๆครับ นอกจากเจ้า damage ธาตุหินที่มันระเบิดเรื่อยๆจาก skill 2 แล้วเนี่ย การตกผลึกก็สามารถสร้างเกราะให้กับตัวละคร ซึ่งจะทำให้โดยรวมของทีมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับสำหรับใครที่ลังเลว่า Albedo ตู้ปัจจุบันนี้จะกดดีไหมนะ อีกแป๊บก็จะจากไปแล้วเนี่ย ผมไม่อยากให้พลาดเลยครับ เพราะว่าถ้าได้ใช้แล้วเนี่ยต้องติดใจแล้วก็ไม่ผิดหวังเหมือนผมแน่นอน
My job is to honor my contract with Rex.
ถัดมามาดูGanyuกันบ้าง ตัวละครธนูธาตุน้ำแข็งสำหรับ skill ของ Ganyu การโจมตีปกติไม่มีอะไรพิเศษครับ แต่การชาร์จยิงนี่สิ เป็นการชาร์จยิงถึง 2 ขั้น การชาร์จยิงขั้นที่ 2 จะสร้าง damage อย่างรุนแรงแล้วก็เป็นวงกว้างครับ มันแรงจริงๆนะ ตัวเปอร์เซ็นต์มันแรงมากๆเลยครับสำหรับการชาร์จยิงนี้ ถัดมามาเป็น skill 2 ตัวละคร Ganyu จะกระโดดถอยหลัง แล้วก็ทิ้งดอกไม้เอาไว้เพื่อดึงดูดมอนถึง 6 วินาทีครับ เจ้าดอกไม้นี้จะมีเลือดสเกลตามพลังชีวิตของ Ganyu นะครับ หลังจาก 6 วินาทีหรือดอกไม้ถูกทำลายเนี่ย ก็จะระเบิดออกทำ damage ครับ และ skill ulti สุดท้ายก็จะเป็นการสร้างวงน้ำแข็ง สามารถทำ damage ธาตุน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องถึง 15 วินาทีด้วยกันครับ ถัดมาจุดเด่นของตัวละคร Ganyu เป็นตัวละครที่มี base attack สูงที่สุดในเกมเลยครับ แล้วในการเลื่อนขั้น Ganyu แต่ละขั้นก็เพิ่ม cri damage ให้กับตัวละครด้วยครับทำให้ Ganyu เนี่ยสามารถสร้าง damage ได้อย่างรุนแรงแน่นอนครับ จุดเด่นถัดมา Ganyu เป็นตัวละครที่มีการชาร์จยิงที่พิเศษครับ ด้วยการชาร์จยิงที่รุนแรงแล้วก็เป็นวงกว้างครับผม ถัดมา skill ดอกไม้ที่วางที่พื้นสามารถดึงดูดมอนได้ แล้วมันเก็บ stack ได้ด้วยนะครับ เราสามารถดึงดูดมอนได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นครับ และจุดเด่นสุดท้ายก็คือ skill ulti ที่สามารถทำ damage ธาตุน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องถึง 15 วินาทีเลยทีเดียว สำหรับ skill 2 แล้วก็ ulti ของ Ganyu เนี่ยเป็นตัวละครที่ skill มีประโยชน์กับทีมมากๆเลยครับ อย่างเช่นใน Abyss ที่มอนจำนวนมากเลยครับ แล้วมอนก็ลุมมาที่เราตัวเดียว ถ้าเราวางเจ้า skill 2 ดอกไม้ไปที่พื้น ก็จะช่วยทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นครับสำหรับ ulti ที่สามารถทำ damage ธาตุน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย ผมก็มองว่ามันดีต่อการเอาไป combo ธาตุได้เยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำละลายกับธาตุไฟเพื่อทำ damage อย่างมหาศาล หรือว่าทำเกราะแตกกับธาตุไฟฟ้าสำหรับคนเล่น damage สายกายภาพ หรืออาจจะช่วยในการแช่แข็งมอนกับธาตุน้ำก็ได้นะครับ ตำแหน่งและการเล่นของ Ganyu Ganyu เหมาะที่จะเป็นตัวละคร damage หลักมากๆเลยครับเพราะด้วย stat พื้นฐานที่เน้นไปทางโจมตี ถ้าน้องอยู่ในสนามก็สามารถชาร์จยิง แล้วก็ทำ damage ได้อย่างสูงสุดครับ และอีกตำแหน่งหนึ่งสำหรับคนไม่ชอบชาร์จยิงแบบผมนะครับ ก็คือ damage รอง เพราะเจ้า skill 2 แล้วก็ skill ulti ของ Ganyu สามารถสลับมาใช้ แล้วก็เป็นประโยชน์กับทีมเช่นกันครับ
わかった。
2 ตัวละครถัดมา พี่ Xiao แล้วก็น้อง HuTao เป็น 2 ตัวละครที่คาดว่าจะเข้ามาใน patch 1.3 นี้ครับ หลังจาก Ganyu เลย 2 ตัวละครนี้ผมยังไม่รีวิว skill แล้วก็หมู่ดาวฉบับเต็มเนี่ยออกมานะครับ เพราะว่าผมรอภาพจาก Official อีกสักหน่อยนึงดีกว่า แล้วก็มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเล็กน้อยตอน Official ประกาศนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมเนี่ยมันจะไม่ต่างจากที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้มากนะครับ และถ้าเจ้าข้อมูลนี้ผิดพลาดนะครับ มันก็จะเป็นการผิดพลาดไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับ ดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยอาจจะดูข้อมูลต่อไปนี้เป็นแนวทางสำหรับตัวละคร 2 ตัวนี้ได้เลยนะครับ มาต่อกันที่พี่ Xiao เลยนะครับ พี่ Xiao เป็นตัวละครถือหอกธาตุลมสำหรับ skill แล้วการโจมตีปกติไม่มีอะไรพิเศษครับ skill 2 จะพุ่งตัวไปข้างหน้าเพื่อทำ damage ครับ สามารถพุ่งในอากาศได้ด้วยนะครับสำหรับ skill นี้ และสามารถ stack ได้ 2 stack เพื่อใช้งานครับ ก็คือสามารถพุ่งได้ต่อเนื่อง 2 ที และ cooldown จะอยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ แอบบอกอีกนิดนึงครับว่าเจ้าหมู่ดาวที่ 1 ของพี่ Xiao เนี่ยจะเพิ่ม stack ใน skill นี้เพิ่มมาอีก 1 stack เป็น 3 ที คราวนี้เราพุ่งมันเลยครับ พุ่งพุ่งพุ่ง 3 ทีเลยครับสำหรับ skill 3 พี่ Xiao เนี่ยเขาจะทำการสวมหน้ากากแล้วเข้าสู่โหมด ulti โดยในโหมดนี้การโจมตีปกติทั้งหมดจะถูกเปลี่ยนเป็นธาตุลมครับ แล้วก็การโจมตีปกติจะมีวงกว้างขึ้นด้วยครับ นอกจากนี้จะทำให้การกระโดดสูงขึ้นด้วยครับ ซึ่งจะทำให้เราต่อเนื่องมาเป็นการพุ่งโจมตีได้แม้อยู่ในพื้นราบครับ แต่ในโหมดนี้เพื่อนๆจะเสีย HP ไปเรื่อยๆ วิละประมาณ 3.5 ถึง 2% ตามเลเวลของ skill ครับ ระยะเวลาในการใส่หน้ากากโหมด ulti จะอยู่ที่ 15 วินาที cooldown 18 วินาที และใช้พลังงาน 70 หน่วยครับ มาดูกันที่จุดเด่นของพี่ Xiao บ้างนะครับ พี่ Xiao เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มี base attack ที่สูงมากๆเลยนะครับ และจุดเด่นที่หลายๆคนชอบก็คือ พี่ Xiao เนี่ยมีความคล่องตัวสูงมากครับ กระโดดพุ่งอะไรอย่างนี้มีความคล่องตัวสูงมาก เคลื่อนที่ได้ไวมาก แล้วเจ้าจังหวะที่เรากระโดดเนี่ยก็ทำให้เราสามารถหลบ skill damage ต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ จุดเด่นถัดมา เป็นการย้อมธาตุอาวุธครับ หลังจากที่เราเปิดโหมด ulti แล้ว การโจมตีของพี่ Xiao จะเป็นธาตุลม ดังนั้นเราก็จะสามารถทำ damage เสริมเข้าไปได้อีกครับ ก็คือจะเกิดการกระจายธาตุรัวๆไปเลยครับ และจุดเด่นสุดท้าย พี่ Xiao เนี่ยเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ปั้นง่ายครับ เพราะว่ามี stat พื้นฐานเป็น crit rate นะครับสำหรับพี่ Xiao ผมดูจาก skill แล้วก็ gameplay ใน test version เนี่ย เป็นตัวละครที่มีความคล่องตัวสูงมาก แล้วก็อยู่ในสนามเนี่ยเคลื่อนที่ได้รวดเร็วสำหรับหมู่ดาวพี่เขาเนี่ยจะไม่มีหมู่ดาวเลย หรือว่าจะหมู่ดาวสักหนึ่งดวงนะครับ ผมว่าโหดแล้วครับ เพราะว่าหมู่ดาวหลังจากนี้อาจจะไม่ค่อยจำเป็นสำหรับพี่ Xiao ครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่ friendly กับคนเติมน้อยๆครับ ผมว่าตัวละครนี้ที่หลายๆคนรอ ไม่น่าจะทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งแล้วก็การเล่นของพี่ Xiao กันบ้าง พี่ Xiao เนี่ยเหมาะจะเป็น damage หลักที่สุดเลยครับ เพราะว่าด้วย skill การโจมตีของพี่เขาทั้งหมดเนี่ยต้องอยู่ในสนามอย่างแน่นอนครับเพื่อทำ damage เราอาจจะเอาตัวละครอื่นที่มาติดธาตุให้กับ monster ก่อน แล้วค่อยสลับพี่ Xiao มาทำ damage อย่างต่อเนื่อง ก็จะเกิดการกระจายธาตุนั้นไปเรื่อยๆนะครับ damage ก็จะต่อเนื่องแล้วก็รุนแรงมากขึ้นครับ ถัดมาสุดท้ายกับน้องใหม่ น้อง HuTao ตัวละครหอกธาตุไฟ ยังไม่มีภาพในเกมหลุดออกมาเลยนะครับสำหรับน้อง HuTao แต่ว่ามีส่วนของ stat แล้วก็ skill หลุดออกมาให้เราดูกันหมดแล้วครับ สำหรับ skill การโจมตีปกติไม่มีอะไรพิเศษครับผม skill 2 เมื่อกด skill จะเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าพารามิต้าพาพิลิโอ เป็นรูปคล้ายๆการติดปีกเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ ในโหมดนี้เนี่ยน้องจะลดเลือดตัวเองไป 30% ของ HP ปัจจุบันครับ จากนั้นก็จะเพิ่มพลังโจมตีตามพลังชีวิตสูงสุด ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งเพิ่มเยอะครับ การโจมตีปกติทั้งหมดจะถูกเปลี่ยนเป็นธาตุไฟ และก็ยังเพิ่มต้านทานในการโดนขัดจังหวะอีกด้วย ยังไม่พอ เมื่อเราชาร์จโจมตีจะมีการติดเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า Bud Blossom ให้กับศัตรูนะครับ เมื่อศัตรูอยู่ในสถานะ Bud Blossom ก็จะเกิด damage ธาตุไฟ เพื่อมาเสริม damage ให้กับตัวละครไปอีกครับสำหรับไอ้เจ้า buff นี้นะ มันจะอยู่เพียงแค่ 9 วินาทีเท่านั้น แล้วมี cooldown อยู่ที่ 15 วินาทีครับ ตรงนี้นี่แอบนานเหมือนกันนะครับเนี่ย สำหรับ skill ulti จะเป็นการเรียกน้องผีออกมาโจมตีศัตรูเป็นวงกว้างเลยครับ แล้วก็จะทำการฟื้นฟูเลือดให้กับตัวละครด้วย ถ้าโจมตีถูก monster หลายตัวก็ยิ่ง heal แรงครับ และถ้าเราใช้เจ้า skill ulti ตอนเลือดต่ำกว่า 50% damage ทั้งหมดก็จะแรงขึ้น รวมไปถึงการฟื้นฟูเลือดเนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยครับ ถัดมามาดูที่จุดเด่นของน้อง HuTao กันบ้าง น้อง HuTao เป็นตัวละครที่ base HP สูงที่สุดในเกมเลยครับ แล้วก็มี cri damage ที่สูงด้วยนะครับจากการเลื่อนขั้น ตัวละคร HuTao เนี่ยสามารถเปลี่ยน Max HP ของเราเนี่ยให้มาเป็น Attack ได้ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะครับ ที่จะทำให้น้องเนี่ยไม่ต้องมาเสียเวลาอัพของ Attack เลย อัพเลือดไปเยอะๆเลย อยู่รอดด้วย ตีแรงด้วยครับ จุดเด่นถัดมา น้อง HuTao สามารถย้อมธาตุอาวุธตัวเองให้เป็นธาตุไฟได้ครับ และสุดท้ายถ้าลดเลือดตัวเองได้ก็สามารถฮิวตัวเองได้เช่นกันครับสำหรับน้อง HuTao แล้วเป็นตัวละครที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงเจ้าเลือดเนี่ยมาเป็น damage แม้จะโดนลดเลือดของตัวเองไปบ้างจากการใช้ skill 2 แต่ด้วยพลังชีวิตที่สูงมากๆของน้องอยู่แล้ว ดังนั้นมันลดไปแค่นั้นไม่เท่าไหร่หรอกครับ น้อง HuTao เนี่ยจะกลายมาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำ damage ได้สูงมากเลยนะครับ แต่อาจจะมาแลกกับ skill 2 ที่ cooldown มันอาจจะไม่ต่อเนื่องนิดนึงครับ นอกจากนี้น้อง HuTao เนี่ยก็เป็นตัวละครถือหอกที่ใช้การชาร์จโจมตีร่วมด้วยนะครับ ต้องมีการชาร์จโจมตีเพื่อติดสถานะ Bud Blossom ให้กับ monster ครับ มาดูกันที่ตำแหน่งแล้วก็การเล่นของน้อง HuTao กันบ้าง น้อง HuTao เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จำเป็นต้องอยู่ในสนามครับผม ด้วย skill 2 พอใช้แล้วติดปีกเนี่ยสลับออกปีกหายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามสลับออกนะ ไอ้ skill 2เนี่ยพอเราเปิดโหมดแล้วเราก็จะทำ damage ได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ในช่วงเวลา 9 วินาทีนั้น แล้วพอเข้าสู่ cooldown เราก็อาจจะต้องสลับตัวอื่นออกมาแทนนะครับ และการเล่นของน้อง HuTao เนี่ยอาจจะต้องดูหลอดเลือดตัวเองบ่อยหน่อยนึงครับ เราอาจจะต้องพยายามเลี้ยงเลือดของตัวเองให้ต่ำกว่า 50% เพราะว่ามันมีพรสวรรค์ติดตัว เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% damage ธาตุไฟของเราเนี่ยจะรุนแรงขึ้นถึง 25% เลยครับ และเมื่อต่ำกว่า 50% เนี่ยก็ยังสามารถกด ulti ให้มันแรงขึ้นไปได้อีกนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวตัวละคร 4 ตัวอย่างรวดเร็วเลยครับ เป็นยังไงกันบ้าง เพื่อนๆเล็งตัวไหนกันไว้บ้างครับ มาคอมเมนต์คุยกันเพื่อเป็นแนวทางให้กับผม แล้วก็คนอื่นๆกันครับ มาที่คำถามอยากได้ตัวละครไหนไปทำตำแหน่งอะไรในทีมสำหรับผมแล้วคำตอบของผมก็เป็นอยากได้ทุกตัวเลยครับ อยากจะมีติด ID ไว้ทุกตัวเลยครับ ไม่อัพหมู่ดาวก็ได้แต่อยากได้อะ Albedo เป็นตัวละครที่ดีมากตัวหนึ่งเลยครับ หลังจากที่ผมใช้งานเนี่ย เป็นตัวละครที่เป็น damage รองที่ดีมากๆเลยครับ ถัดมา Ganyu เป็นตัวละครที่กำลังจะเข้าเร็วๆนี้ มีการชาร์จยิงที่น่าสนใจมากๆเลยครับ แต่ผมไม่ชาร์จยิงหรอก ผมจะเอามาเป็น damage รองในทีม ด้วย skill ดึงดูดมอน แล้วก็มี ulti ที่ทำ damage ธาตุน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องด้วยครับ ถัดมาพี่ Xiao สำหรับผมเนี่ยจะกลายมาเป็น damage หลักธาตุลมตัวละครแรกของ ID ผมเลยครับ และสุดท้ายน้อง HuTao กับการแปลงเลือดมาเป็นพลังโจมตี ผมว่าอันนี้มันน่าสนใจแล้วก็น่าสนุกดีนะครับ และด้วยสกิลต่างๆ น้องก็เลยเหมาะกับการมาเป็น damage หลักธาตุไฟอีกหนึ่งตัวของ ID ผมครับสำหรับผมทุกตัวละครมีความโดดเด่นในตัวของตัวเองหมดเลยครับ และผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า ไม่มีตัวละครไหนที่เก่งที่สุดหรือว่าดีที่สุดหรอกครับ แต่ตัวละครที่จะเก่งได้จะต้องอาศัยพลังของเพื่อนๆครับ พลังการอวยครับผม ต้องอวยให้สุดๆครับ ถ้าอวยสุดแล้วก็ตัวละครไหนก็เก่งแน่นอนครับ อวยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเติมกาชาเยอะๆนะครับ แต่หมายถึงการจัดทีมให้กับน้อง แล้วก็การหา artifact ที่ดีๆ และเหมาะสมให้กับน้องครับผม นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปที่ผมเอามาฝากให้เพื่อนๆกันในวันนี้นะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการตัดสินใจ หรือว่าเตรียมเพชรเก็บเอาไว้สำหรับตัวละครใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 982 Subscriber จากทาง YouTube ว้าว จะ 1,000 แล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ที่มากด Subscribe มือใหม่แบบผม หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe หรือว่ามาคอมเมนต์คุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันทีนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.